นั่นแหละเดี๋ยวนี้ลูกก็ไปทำงานแล้วไงแล้วเดี๋ยวนี้พ่อเองนอนติดเตียงเด้อ พ่อเองนอนติดเตียงแววเมียใหม่ซื้อแสงแต่เมียเป็นโรคมะเร็งตายเจ้าของก็เป็นเบาหวานไปบ่ได้เดี๋ยวนี้ มีลูกสาวใหม่สองคนก็เข้าไปกรุงเทพนะครับ นี่คือบุญจันทร์สารพัดเองเขาเรียกว่าเองตึกแหหมาน
บ้าน แถวบ้านบางนี่โน่นแหม
นะครับ
พ่ออีออกแอนเคยได้ยินบ่ออก
ตึกแหหมาน นะโอเคบ้านดอนเพิงพ่อแดงนะครับบ้านดอนพึ่งพ่อแดง เพิงพ่อแดงคนมันเพิง จบป.6 อยู่บนเพิงจบม.6 อยู่ข้อชอคือโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์จบปริญญาตรีอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเอกคณะเศรษฐศาสตร์เอกเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมจบปริญญาตรีแล้วปั๊บไปสอบ68เป็นเวลา34ปีพอดีอีก15เมื่อ68เป็นเวลา34ปีพอดีอีก15เมื่อ อีก5เมื่อฮอตที่เนี่ยก็คือครบ120วันในการเกษียณงานจากธกสแต่เป็นคนตายก็เฮ็ดบุญ100วันเนาะ เกือบเนี่ยเฮ็ดบุญ100วันแต่ว่าผมบ่ตายง่าย นะครับอันนี้เบาหวาน600นะครับ เบาหวาน600แต่ไม่รักษานะครับ ผมเป็นคนพิเศษ บ่รักษา ผมย่านเข็มย่านหมอย่านกินยาเพราะว่าพ่อผมฟอกไตอายุ13ปี นะครับตายค่าเข็มฟอกไต นะครับก็เลยว่าเฮ้ยบ่เอาดีกว่าบ่กินยา นะครับถ้าไม่กินได้มีวิธีเดียวที่ไม่กินยาได้คือต้องออกกำลังกายอย่างน้อยต่อเนื่อง45นาที ออกกำลังกายได้ผู้ใดเป็นเบาหวาน เป็นอยู่บ่ เท่าใด เท่าใด บ่ขึ้นเราจึงสีพาน ต่ำดิ ระวัง น้ำตาลลดตายไว้กว่าน้ำตาลขึ้น มันช็อกเลยนะครับช็อกเฮ้ยน้ำตาลลดช็อกตายเลย นะครับ วิธีรักษาเบาหวานคือ ออกกำลังกายไม่น้อยกว่าต่อเนื่องนะครับไม่หยุด45นาทีครับ บ่ตายหรอกขันปานนั้นกายตายแล้ว นะครับบ่ต้องว่างแล้วแค่นั้น อุ้ยระวังนะครับระวังผมนี่ผมเป็นนักกีฬาเทนนิสของธกสนะครับผมตีเทนนิสเมื่อละ2 ชั่วโมงเยี่ยวกันได้2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวทั้งไรเมื่อกับเข้าสนาม ตีเล่น2 ชั่วโมงเหือเนี่ยออกย่อยห้อนมันก็ออกเหือนะครับ นะปานนั้นเนี่ยจังสิรอดอยู่ได้ปานนี้เพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงเรื่องนี้ กินมัสยังยกเว้นสูบยาบ่เอา เราเบียร์แห้งมากนะครับเราเบียร์กินนะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าเขามีคุ้มแล้ว คุมแล้วแห้งคุมแห้งดำแห้งคุมแห้งจอยแห้งคุมแห้งนอนบ่หลับเพราะฉะนั้นเซาคุมกินรวด แต่ว่าออกกำลังกายให้ได้มื้อละ อย่างต่ำ45 นาทีเอาจำไปเลยนะครับ เมื่อเช้านี่รุ่นเมื่อเช้าลงมาเจอข้าบ้านตี 5เห็นยายแต๋วกับตาร่องย่างสวนกันอยู่ เพราะว่าผู้เฒ่าออกกำลังกายนะครับทั้งเมื่อเช้านะครับยายแต๋วตีขา ตาร่องย่างตาร่องอายุ94 ปียายแต๋วเขาก็57บ่มีทาครับ เรียนอยู่2 ปีก็จบปริญญาโท เกรดเฉลี่ยจบปริญญา 2.42 อันนี้ แต่ว่าเกรดเฉลี่ยจบปริญญาโท 3.9 เนี่ย ครับ 3.9 อันนี้นักเบ้า นักไอเดียนักสมองมึงออกข้อสอบยังแม่งกูเขียนเองเมิดนะครับเพราะว่าเขาเรียนอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ ที่เป็นด็อกเตอร์อยู่ประมาณเดือนมิถุนา 69นะครับ คือปริญญาเอก ปริญญาโทเอกคณะรัฐศาสตร์เอกการเมืองการปกครอง นะครับ มาผิดสายซื้อขันมาผิดสายได้เป็นนายอำเภอแล้วป่ะนี่ นะครับแต่ว่า ปริญญาเอกรปดอะไรนะ ปานรปดย่อมาจากอะไรนะ รัฐประศาสนศาสตร์รปดปานมานี่มานี่เร็ว มานี่ อาอ่อนก็จะบอกมาดอกแต่ว่าไอ้ปานมา เย็นก็พอเนี่ย เอา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปาฤดี พึ่งกิจค่ะ จบจากราชภัฏอุบล สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ร้านเจ้าของนะครับ ผู้อื่นก็ใส่เขามาเลยดิลองผู้อื่นมาเขาก็อยู่ไกลคนพูดอยู่ห้องม่วงคนแจกกระดาษแล้วก็ไปนั่งหนางออยู่คนนะครับแค่นี้ หนึ่งซอยเห็นเรื่องทะเบียน ซอยเห็นสถิติว่าไปบ้านไหนมาแน่แล้วบ้านไหนเป็นแต่ไหนยักเปอร์เซ็นต์ ซอยเห็นเอกสาร ต่างๆเดี๋ยวนี้ผมสิไปแข่งเทนนิสผมเป็น นักกีฬาเทนนิสของจังหวัดคำสั่งยโสธรออกผู้ว่าออกให้ไปแข่งเทนนิสอยู่สกลนครเพื่อคัดโต ไปแข่งกีฬาแห่งชาติอยู่สุราษฎร์ธานีเปรียบแค่ว่าเป็นรุ่นอาวุโสเด้อ รุ่นอาวุโสรุ่นอายุรวมกันไม่เกิน120 ปี เอาแมนเด้เขามีรุ่นนะครับเนาะ กะวันที่ฟังได้เด้อบอกอยู่นี่จำได้วันที่30 31 1พนันบ่อยู่ พ่ออ้วนกับอาอ่อนต้องขี่รถแห่30,000แห่มาล้อมหาอำเภอนี่นะครับไปบอกว่าผมลงสสนะครับนี่คืองานที่ฝากไว้ นะครับปานมินาที่เฮ็ดแผนว่าบ้านนี้ไปแล้วก็ต้องไปอีกบ้านนี้ไปแล้วบ้านฟ้าหัวนี่มาแล้วก็ต้องมาอีกนะครับเฮ็ดแผนเขาจะได้ซอยเรื่องจำนะครับซอยเรื่องจำเอาละ ในเมื่อมาโชว์เสื้อสีเสือเนี่ย เสื้อสีนี้ คือเสื้อชาวนา ชาวสวนชาวไร่ ยกมือขึ้นถ่ายรูปถ่ายรูปปุ๊บถ่ายแม่ปาน มึงเนี่ย หันหน้าไปใส่กล้อง นี่ มีบัน แค่กระซัง คันเห็นเสื้อเพื่อนนี่บ่ต้องถามบ่ต้องเดาว่าบ้านไหน บ้านอื่นเขาบ่ใส่ ไปเห็นอยู่ศาลากลางหาเป็นของวันตัวนี้พี่น้อง บ้านอื่นบ่ใส่บ่ใส่ย้อนหยังว่าเขาว่ามันสีบ่งาม เขาว่ามันสีบ่งาม นั่นเห็นบ่นี่คือมันฉายาเป็นของมันฟ้าหวนขยัน เป็นคนดู เห็นบ่เลือกคนดูเอามันมาบังกันเนาะ เอาไป ลุงวนมาหยับรถกันน่ะ ลุงวนจะใส่มาหยับรถก็เยอะไก่ให้ลุง หยับรถไปอีก เลือกคนดู หูปัญหา ซอยพัฒนาบ้านเฮา ผมนี่ดูครับ ดูจังไดหูบ่ ผมมาทำงานธกสนี่ผมมาแต่7 โมงเช้าก่อนลูกน้อง ย่านลูกน้องมาก่อนผมมาอยู่กับมันแก้ว แต่ว่าผมมาว่าธกสขอบ้าง 7 โมงเช้า
เบิ่งสายไมค์เด้อครับ สายไมค์
ลูกน้องมา8 โมงครึ่ง
ย้ายรถเบิ่งสายไมค์
เอาหัวหน้าก็มาไว้ เขาสามมาเบิ่งพวกตัวมาสวยมาเร็ว นะครับ หูปัญหาหยัง ผมอยู่กับพี่น้องมา34 ปีผมก็จะโมโหผมเลี้ยวบังตาผม โอ้เราคิดหยัง นะครับผู้ใดเป็นหนี้จังบาทผมหมดจากเบิดแต่ว่าผมบ่เว้าผู้ใดมันเป็นจรรยาบรรณของพนักงานธนาคารต้องรักษาความลับของลูกค้า นะครับ ซอยพัฒนาบ้านเรายับรถลุงอุดยับรถไปอีกให้ป้ายมันยับไปอีกใส่ลุงอุดเสร็จ โอเคยับรถไปข้างหน้าอีกลุง เอา มันแน่นแล้ว เราบ่เป็นยังหน่อยเขายับไปก็เห็นคือเก่านะครับเห็นเสื้อนั่นหรอข้ามข้างเนี่ยนะครับ เอาต่อนะครับ ตัวตนก็บอกแล้ว ความต้องการก็บอกแล้วคืออยากเป็นสส วิธีการทำงานนะว่าแล้ว วิธีการทำงานคือ ผมอยู่ธกสแบบใด ดูแลพี่น้องมาจังได34 ปีคันนี้เป็นสสก็เฮ็ดคือเก่า บง บ่รอ แต่ว่าเป็นคิวย้อนว่ามีคนทวง เพราะว่าไปไลฟ์สดดาว TikTok เขาอาจไปทั้งหมด125ทั่วโลกนะครับคนดูทั่วโลก125ประเทศ นะครับ เขาไปเบิ่งก็ได้ผมขายครีมกันแดดมากับ นะครับครีมอะไรมาอับเยอะพอก็มีนี่ก็ท่าครีมมากนะครับเนาะโอเคครับนี่คือตัวตนที่แท้จริงมานี่เมื่อนี่ยังเป็นสสกันเลยมาหาเสียงเขาเรียกว่าการปราศัยหาเสียงที่ถูกต้อง การปราศัยหาเสียงที่ถูกต้องคือ การนำเสนอนโยบายของพรรคการเมืองของตัวเอง ให้ชาวบ้านได้เข้าใจ ได้รับรู้และทำความเข้าใจ ว่านโยบายที่เอามานำเสนอมื้อนี้มีประโยชน์แนวใด ถ้าผมบอกไปนี่บ่มีประโยชน์ ไอ้ปานพาพวกนั้นกลับบ้านเลย แต่ว่าถ้ามีประโยชน์พี่น้องฟังแล้วเข้าใจตบมือให้ จังมาเลือกผมเป็นสสนะครับ เอาละข้อหนึ่ง อยู่นี่มีทั้งหมด14ข้อ เปิดเบิ่งนะครับ มีทั้งหมด14ข้อ ก่อนที่มาเป็นกระดานแผ่นนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นกระดานแผ่นนี้ ผมเอาใบนี่ เขาไปหาพี่น้องย้วนเพิง มันป้อแดง มันย่าง มันจะสร้าง มันบากเรือ พี่น้อง นี่ตำบลผมนี่แหละตำบลบากเรือบ้านเกิดผมนี่แหละเอ้า มีทั้งหมด14ข้อเอาปากกาวงให้ผมเนี่ยว่ามาข้อใดนะครับบ่ให้ลอกกันเนี่ยอยู่คนละหมู่บ้านบ่ให้ลอกกันบ่แม่นวงมาแล้ว วงมาแล้วจังเลยมาเป็นตัวนี้ เขาก็วงมา7 8ข้อนะครับ วงมา8ข้อ เห็นเนาะ เห็นเนาะข้อหนึ่งอ้าวเบิ่งข้อหนึ่งเลยครับ ข้อหนึ่งคือนโยบายกองทุนบำนาญประชาชน อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป มีเงินเดือนเดือนละ 3,000 บาท แบ่งจ่ายทุกวันจันทร์ วันจันทร์ละ 750 บาท แบ่งจ่ายสี่เถื่อ เดี๋ยวฟังก่อนอย่าฟังว่าแม่นบ่น้อผมได้ยินเด้ผมยังหูฟังอยู่ เดี๋ยวนี้ได้ยักร้อยครับพ่อนี่หนู800อาวุโสนี่ได้ยักร้อยครับ600รุ่นเดียวกัน ผมก็เลย600เด้ออันนี้ได้ยักร้อยครับขอพ่อกอขอพ่อกอกันได้700หมู่อ้าวนี่ก็ขอพ่อกอกันเลยเท่าไหร่ธกสยโสมาตลอด ผมเป็นสภาผมต้องเว้าได้ ผมต้องสู้ได้ เอ้านายกเอ้านายกไปนั่งหมองไหนผมจะนั่งไปนั่งข้างๆมันอีหลีผมไม่ได้ว่าเด้คันว่าผมย่านเบื้องหลังผมนี่นี่ของแท้นะครับ ของแท้มากับพาที่นี่มากับพญานาคนี่พญานาคเอ้าอยู่ธกสมาจิกาพญานาคครับพระพญานาคนะครับ นี่เอามานำนอนกราบไหว้สมือก้อนเสมากับบูชาแล้วกันนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบแล้วก็ไหว้นะคเตสีคเตสีกิงการณาคเตสีอหังปิตังชานามิชานามิสาธุข้าพเจ้าเมื่อนี้สิก้าวขาขอออกจากบ้านครับใส่ผมเนี่ยให้ผมไปหาเสียงให้มันหมาน ให้พี่น้องเข้าใจในนโยบายผมแต่ฮอดมือวันที่8กุมภาก็ให้เลือกผมเบอร์6เป็นสสนี่ผมอธิษฐานทุกมือทุกมือมือนี้เป็นมือที่16 บอกมาได้15 มื้อแต่ว่าก่อนหน้านั้นบ่ได้หาเสียงกะไหว้ก่อนไปทำงานธกสกะไหว้คือกัน นะครับเอาละเนาะครับพี่น้องครับนโยบายที่หนึ่ง นโยบายที่หนึ่งเอาคนบ่อยากเขาวะ นโยบายที่หนึ่ง บอกเราเด้อ พวกเรา ผัวเมียเอาสองวันมานี่ เอาสองเท่านี่ดีกว่าอยู่กับข้อความกันเอาเงาเขาไม่ใกล้กันกันนะเงาเขาไม่อีก ฟังเด้อ พ่อใหญ่ซื้อหยัง บัญชาบ้านที่เขาได อ้าวยายซื้อหยัง ก็เป็นบ้านที่เก่าสีเพื่อกันเด้อ สมมาเป็นผัวเมียกัน เอา พี่น้อง ตาก็ได้3,000บุญมาก็ได้3,000ที่บุญมาบ่ ผมจำบ่ผิดผมหูฝาดหูตึงใช่ไหมอายุ60แล้ว นี่ก็3,000นี่ก็3,000ลงไปเป็น6,000ผู้ลูกสาวสบายใจโอ้ย ที่พ่ออีแม่ที่กี้เดี๋ยว600บ่ว่ากิน มันสิกินอย่างละไว้กินอย่างก็บ่ได้อดออม บ่ได้ใส่จักบาทตามเรื่องของพ่ออีแม่เนี่ย50 บาทเหมือนคำเดือนละ600เมื่อละ9 บาท3 2เป็น6เมื่อ600พอดีเอามืออะไรก็นั่น ทุกวันนี้ลูกสาว ไม่ทำงานมาส่งไม่พ่อให้แม่สบายใจโอ้ พ่อหนานั่นไปเป็นสสเอาเงินไม่พ่อแม่กู3,000 3,000 3,000เป็น6,000เจ้า พ่อแม่สี่เทื่อ บ่ได้บ่บ่ไว้ใส่เจ้าของบ่ บ่ได้เบิดยังเห็นแก่ตัวอยู่ นะครับนี่คือนโยบายที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับนโยบายหนึ่งถ้าผมบอกไทยคือผมจริงจัง แต่ว่าถ้าผมบอกเล่าคือผมจริงจัง นะครับเอานโยบายที่สองครับผ่านมาครับนโยบายหนึ่งผ่านมาผ่านมา ผ่านตบมือผมเนี่ยโอ้ยเนาะ เนาะตบมือผมเนี่ย อันนี้คือ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ อันนโยบายที่สอง รัฐต้องปฏิรูปที่ดินให้กับคนจน ออกโฉนดที่ดินให้ทุกครัวเรือนอย่างเป็นธรรม เฉพาะคนจน เอายกมือกันนะว่าผู้ใดมีบัตรเดือนละ300ไปซื้อของยกมือกันนะ โอ้ดีหลายอยู่เลย แต่ว่าผมอยากเอามือลงที่ป้าสงวนอยู่วันขอป้าสงวนเยอะแยะสปก401เยอะแยะพทบ5เยอะแยะใบเสียภาษีเยอะแยะ จัดได้ไหมผมเป็นนายกผมเป็นรัฐบาลผมเป็นสส พรรคผมต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลเท่านั้น ผมสาบานแล้ว หัวหน้าพรรคผมบอกแล้วว่าพรรคเราประชาธิปไตยใหม่ ต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นถึงจะสามารถนำนโยบายที่ไปแถลงกับพี่น้องตอนหาเสียงให้เป็นมรรคเป็นผลได้ ไปเป็นฝ่ายค้านไปนั่งตายแบบเมาๆเบ้าอย่างเขาก็บ่ฟังเขาเถียงเขาขึ้นเบิด แม่นเบ้าดีมาได้กระทางสุดท้ายเขาก็ยกมือ ฝ่ายค้านก็แพ้ฝ่ายรัฐบาล เราเพราะว่าจำนวนคนมันหน่อยกว่ากระทั่งถ้ามันหลาย กว่าก็ได้รัฐบาลก็ ตัวเป็นอ้าวต่อไปนะครับ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ นโยบายที่3แดดออกน้ำแตก เบื้องข้อที่3กันนะเปิดเบื้องข้อที่3แดดออกน้ำแตกบ่ แตกบ่ ลูกชายล่ะนี่อายุซ้ำกันนี่โม่กันนี่ เอกคอมพิวเตอร์มวส มหาวิทยาลัยสารคามเฮ็ดให้ เอามันบ่แม่นแน่ๆ อันนั้นมันบอกว่าแดดออกน้ำแตกไปลูกคือเฮ็ดว่าแดดออกได้น้ำให้พ่อแล้วบัดนี้โอ้ยพ่อ น้ำแตกมันรุนแรงเกินไป ลูกว่าลูกอยากอายบ่มีผู้สาว คิดบ่ออกว่าเอาได้น้ำกับพ่อน้ำพ่อแดดออกได้น้ำก็คือ